Women's Talk. Women's Talk.
Women's Talk.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับรายการ Women Talk Talk สนุกสนุกดุดดุดรั่วรั่วพูดถึงช่วง Talk of the Town วันนี้
อืม
จริง ๆ แล้วช่วงนี้ก็ช่วงปิดเทอมแล้วใช่ไหม
ใช่ ช่วงนี้ก็เริ่มทยอยเข้าสู่การปิดเทอมของน้องๆ
เออ
หนูๆ กันละ
พอปิดเทอมทีไรเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องหาสถานที่เที่ยวละพาลูกไปพักผ่อนพาตัวเองที่จะต้องรับส่งลูกไปโรงเรียนไปพักผ่อน
อืม ใช่ แต่นี่ช่วง Talk of the Town วันนี้จะพาทั้งผู้ปกครองทั้งน้องๆ หนูๆแอบเอาใจน้องๆ หนูๆ มากกว่าผู้ปกครองนิดนึง
เพราะว่า
ไปสถานที่ที่หนึ่ง
เป็นสถานที่ที่หนึ่งสถานที่อะไรทะเลภูเขา
ไม่ค่ะ มันเป็นสถานที่ที่จะส่งเสริมทางด้านของจินตนาการให้กับเด็กๆ ค่ะ แล้วบอกได้เลยว่าสนุกมาก ไฮเทคมาก ถูกใจน้องๆ หนูๆ แน่นอนค่ะ
แต่จะเป็นอะไรนั้นไปชมพร้อมกันในช่วง Talk of the Town เลยค่ะ
ช่วง Talk of the Town สนับสนุนโดยกล้องวงจรปิดวาตาชิ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีดินแดนแห่งหนึ่งที่มีพื้นดินเป็นก้อนเมฆชาวเมืองแห่งนี้มีหน้าที่หลักกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ การสร้างจินตนาการขึ้นมาเพื่อขับเคลื่อนเมฆหรือว่าเมืองแห่งนี้ โอ้ยคุณผู้ชมคะเหตุผลที่วันนี้ต้องมานั่งเล่านิทานอะไรแบบนี้แอปตัวทำตัวเป็นเด็กนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะโบอยู่ที่ The Playland of Imagination นะคะ หรือว่าที่ IMAGINIA นั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะข้างในนี้ก็จะเป็นที่ที่ส่งเสริมในเรื่องของจินตนาการให้กับน้องๆ หนูๆ ค่ะ แต่ว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงนั้น คุณผู้ชมตามโบเข้าไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในดินแดนแห่งจินตนาการแห่งนี้ค่ะ น้องๆ ก็จะต้องมาลงทะเบียนที่จุดนี้นะคะ แล้วก็รับ wristband ค่ะ แต่ว่าขอกระซิบนิดนึงนะคะว่า wristband อันนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่าจะเป็นคลังข้อมูลนะคะ ที่เก็บข้อมูลของน้องๆ แล้วก็ผู้ปกครองนะคะ มาดูกันเลยว่าเป็นยังไง
ค่ะ imaginia สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มากี่ท่านคะ
มาท่านเดียวค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขอชื่อนะคะ แล้วก็เบอร์โทรค่ะ
เห็นไหม
ค่
มีระบบความปลอดภัยนะคะ ก็จะถ่ายรูปน้องๆคู่กับผู้ปกครองนะคะ
เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรา wristband เลยค่ะ นี่ค่ะ สแกนกับประตูนะคะกุญแจล็อกเกอร์เก็บรองเท้าค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ล็อกเกอร์เก็บรองเท้ากับ wristband มาแล้วค่ะ อันนี้ทั้งผู้ปกครองทั้งน้องๆ ก็ต้องใส่ wristband นี้ไว้นะคะ แล้วก็อย่าให้หาย แล้วก็คลังข้อมูลทุกอย่างก็จะอยู่ในนี้ ไป ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเข้าไปดินแดนแห่งจินตนาการกันแล้วล่ะค่ะ ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะโบบอกแล้วว่า wristband เนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ คือก่อนที่เราจะเริ่มไปนะคะ เราก็ต้องมา register นะคะ เจ้า wristband อันนี้กับอีเมลส่วนตัวของเราค่ะ ความเก๋ของมันนะคะ ก็คือเวลาที่เราไปถ่ายรูปอะไรก็ตามข้างในนี้นะคะ เราสามารถเพียงแค่กด send ได้เลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งพิมพ์อีเมลหลาย ๆ รอบให้วุ่นวายค่ะ สะดวกมากแถมเลือกหน้าสัตว์ได้ด้วยจะมีการถ่ายรูปกับ wristband ดูนะดูนะดูนะ เอ้ยนี่ไงรูปโบอยู่บนนี้ เฮ้ย นี่แค่น้ำจิ้มแค่ข้างหน้าก็ยังแบบว่าเก๋ไก๋ขนาดนี้ ข้างในจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตื่นเต้นอะเข้าไปดูกันเถอะ เทปล่ะนี่โซนนี้นะคะก็คือโซน Art Gallery นะคะ ที่ที่เขาเอาภาพของจิตรกรชื่อดังต่างๆ มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ค่ะ แล้วทำให้น้องๆมีจินตนาการที่กว้างไกลนะคะ โดยการที่น้องๆเนี่ยสามารถตกแต่งรูปภาพต่างๆ ได้ตามสไตล์ของตัวเองค่ะ จุดที่โบยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็คือ Shadow Forest ค่ะ หรือว่าเป็นป่าแห่งเงานะคะ ซึ่งตรงโซนนี้นะคะก็จะมี 3 จุดให้น้องๆมาเล่นกับเงาของตัวเองค่ะ จุดหนึ่งไว้ฝึกสมาธิน้องๆนะคะ ให้น้องๆยืนนิ่งๆ อีกจุดหนึ่งมีการฝึกกล้ามเนื้อให้น้องๆเคลื่อนไหวแขนนะคะ ส่วนจุดที่ 3 คือจุดที่โบยืนอยู่แล้วจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ ก็คือจุดที่ฝึกให้น้องๆเนี่ยเคลื่อนไหวรับดาวเพื่อเพิ่มพลังค่ะ จะเป็นยังไงนั้นคุณผู้ชมดูนะคะ โอเค สนุกอ่ะเฮ้ย คุณผู้ชมคะสิ่งที่โมกำลังลงมานี้นะคะ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะคะ เรียกว่า Time Tube Slider ค่ะ เป็นอุโมงค์ทะลุเวลาของที่ IMAGINIA แห่งนี้นะคะ ตื่นเต้นแล้วก็สนุกแล้วมันยาวมาก มันไม่ใช่แบบอุโมงค์กะโหลกกะลา มันยาวแล้วสนุกจริงๆค่ะ ไปอีเมลรูปให้ตัวเองดีกว่า เพราะในเนี้ยมันมีกล้องเราแอบถ่ายรูปเราไว้ด้วย คุณผู้ชมคะที่เห็นโบกำลังขับจักรยานอันนี้นะคะ ชื่อว่า Bike to the Sky ค่ะ ซึ่งความเก๋มันไม่ใช่แค่ปั่นจักรยานปกตินะคะ แต่ว่าเราปั่นให้หลุดโลกไปอยู่ในอวกาศ แล้วมันตกได้จริงค่ะ คือเราต้อง control หัวจักรยานดีๆนะคะ ไม่งั้น เราจะตกได้ ตรงเมฆก้อนนี้นะคะก็คือ Sound Cloud นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นจุดเรียนรู้ให้น้องๆเรียนรู้เรื่องของเสียงค่ะ มีทั้งเสียงเพลง หรือว่าเสียงเครื่องดนตรีต่างๆนะคะ รวมไปถึงเสียงของเหล่าสัตว์ต่างๆด้วยนะคะ Alice was getting very tired of sitting by her sister on the riverbank with อุ๊ย <laughs> คุณผู้ชม แอบนั่งอ่านนิทานอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าโซนที่โบอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นโซนใหม่ค่ะ ซึ่งโซนนี้นะคะก็สนับสนุนให้น้องๆรักการอ่านค่ะ แล้วในนี้นะคะน้องๆก็สามารถอ่านหนังสือได้หลายแนวเลยค่ะ มีชื่อว่า R.O. Borrow นั่นเองนะคะทำไมถึงเป็นชื่อนี้ล่ะคะคุณผู้ชม เพราะว่า RO นะคะ เป็นนกประจำของเมือง Imaginia แห่งนี้นี่เองค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็เปรียบเสมือนบ้านของ RO ค่ะ และที่นี่นะคะยังมีอีกหลายโซนเลยค่ะที่เรายังไม่ได้ไปนะคะ อย่างเช่นโซนนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คือ IMAGINIA Town Hall นะคะ ซึ่งห้องนี้ค่ะเขาจะมีไว้สำหรับการเล่านิทานให้กับน้องๆฟังนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับเมืองแห่งจินตนาการ Imaginia แห่งนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ มีลูกๆหลานๆน้องๆ อายุ 1-12 ปีนะคะ ก็พามาที่นี่ได้เลยนะคะ ที่ชั้น 3 ที่ศูนย์การค้า Emporium ค่ะ บอกได้เลยนะคะ ถ้ามาที่นี่แล้วจะกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ความเป็นตัวของตัวเอง ความกล้าตัดสินใจให้กับน้องๆแน่นอนค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะโบขอไปเปิดโลกแห่งจินตนาการของโบเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงก่อนกลับบ้านนะคะไหนๆก็มาแล้ว เจอกันครั้งหน้ากับ Talk of the Town ดีๆแบบนี้นะคะ
โอ้โห พี่โบน่าสนใจมาก ๆ เลยเป็นเมืองในจินตนาการ และอีกอย่างน้องๆเนี่ยก็สามารถแสดงเขาเรียกว่าอะไรอะอะไรที่เป็นความคิดของตัวเองออกมาได้เฟิร์นจะพาน้องชายเฟิร์นไป
ใช่ ดีเลยเพราะที่เขาบอกนะว่าการพัฒนาการของเด็กเนี่ยพัฒนาไปทั้ง IQ ทั้ง EQ พร้อมๆกันเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย แล้วที่ IMAGINIA แห่งนี้เนี่ยก็มีครบเลยด้วย
โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่ารายการของเราเนี่ย Women Talk เนี่ยก็ทำเพื่อเด็กเหมือนกันนะ แต่หมดเว